อยู่ อยู่บ้านครับพ่อ
เป็นไงยายสบายขึ้นบ่
อันสำบายอยู่หมู่บ้านนี่ก็ไป
ไป ไปโรงพยาบาลอีกบ่
ไปไปฟอกกันไตอันนี้
อืมเจ็ดมือเที่ยวหนึ่งบ่หรือเจ็ดมือ
อาทิตย์ อาทิตย์ละสองเทีย
โอ้ กินละสอง
อาทิตย์ละสองเทีย
เป็นไรจัดตัวใดนัก
จัดตัวใดหนักติ ถ้าจัดตัวใดหนัก กะ มันก็มี มักกันนั่นพุ่นแม่พ่อมัก มัก
มันหยัง
มักมักเจ็ดหนึ่งแม่
มันมันหนึ่งมันอ่อนบนอ่อนล่างเลย
หนึ่งมันอ่อนบ่
แม่น
โอ้หนึ่ง
บนล่างเลยแหละ
พ่อว่าอันหนึ่งหนึ่งอ่อนนี่บนล่างได้มันบ่
แม่น
โอ้แสดงว่าก็ กะเอาไว้แล้วมันก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่ามันบ่ได้เอาแต่ว่ามักอยู่ก็บ่ได้เอาหลายดอกอยู่บ้านมันอยู่บ้านมันเต็ม
เออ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 มันเป็นหยังเราทำอยู่
เออเพราะว่าอยู่อันอยู่บ้านอยู่บ้านมันดังนะบ่ได้ไว้ไว้หลายดอกเอาพอได้ฟัง
ตัวงาม ตัวงามคือสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะ
โอ้เจนมันแม่นอยู่บ่พ่อ
แม่นหรอเนาะ จะว่าจะว่าเลขว่ามันสำคัญนี่
แม่น
เออเห็นว่าสี่สาม ก็แม่นไอ้ไอ้จูนั้นมาตั้งแต่นะ
ของผมมันนั่น
ดับอ่ะ
ของผมมันบ่มานำกันแหมมันบ่ดับแต่ว่ามันบ่มานำกันแหม
ของไอ้ไอ้เรื่องทั่วไทยบ่
บ่ครับของผมมันบ่มานำกัน
เออ
ของพ่อเนี่ยมันกะของ
เออนี่จัดเลยนี่สี่เจ็ดสี่เจ็ดเลยล่ะเลข
โอ้แต่ว่าพ่อมาแต่ว่าพ่อมาวงกลมให้อัน อันนั้นดิอันพ่อวงกลม
เก้าสามเก้าสาม
เก้าสามครับ
เก้าสามก็เอา มันมีอยู่สองตัวนี่
ครับ อันนี้คือ อันนี้คือของของพ่อเนาะพ่อให้ผมมาตัดต่องวดจังซี่นี่ก็ มันขี่บนนี่พ่อให้วิ่งสี่กับแปดเน้นที่สี่เนาะ
แม่นสี่ศูนย์แต่ว่าสี่ศูนย์ไม่ได้มันมาตกเก้าสี่
เนี่ย
แล้วมันจะมาตกเก้าสี่
อืม
แต่ก็สี่แปด สี่แปดเก้าสี่แต่ว่าแปดก็เอาไว้หน่วย
โอ้แปดเอาไว้หน่วยติ แต่ว่าพ่อแต่ว่าพ่อกัน แต่ว่าพ่อกันเน้นให้สี่สี่แปดแล้วนี่
เออสี่แปดห้าสี่แปดเนี่ย
อ่าห้าสี่แปดครับนี่
สี่แปดห้าเก้าสี่
อันคือหาเป็นหลักร้อยเนาะพ่อเนาะหาเป็นหลักร้อย
คือคนนั้นไปจัดน้ำเบาแหลมแล้วก็เลยมานอนเบิ่งเอ้า ก็ยังฝันว่าได้ไปอัดเฟี้ยงแต่ว่า เป็นต้นกล้าต้นกล้าเขานี่นะ
ครับโอ้เป็นต้นเขาต้นกล้าต้นเขา
มันมันจะเป็นช่องซ้ำไว้เขาอัดเฟื่องนะเห็นป่ะช่องเขาอัดเฟื่องนะ
ครับ
เอาแต่เมื่อเมื่อมันจะจัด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 เป็นเขาอะนะจัดแล้วเขามาปลูก มันปลูกแล้วเป็นสมุนไพรบัดนี้
อืมครับ
เขียว จะเอา มันจะมีมันจะมีหาเก้าสี่ หาสี่เก้า
ครับ
หาสี่แปด ไปจัดเงินเบา
ครับให้ ให้ให้ เอฟ ซี เพิ่นจับเอาเพราะว่าหาหานี่เป็นหลักร้อยเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแต่แล้วก็
ให้เล็กให้เอฟซี เพิ่นไปจับใส่เอาหาเป็นหลักร้อย
แต่ว่า ก็ว่ามันศูนย์บัดนี้ศูนย์ศูนย์กับสี่นี่ก็ไปน้ำกันบัดนี้
เอาขั้นว่า แม่นอยู่ลางประมาณน้ำกัน ลางประมาณน้ำ
พอบนบน
ลางประมาณน้ำกัน
ทั้งบนทั้งวางเลยทั้งบนทั้งวางเลยล่ะ
อืม แต่ว่าอยู่อะ
มันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเป็นศูนย์เจ็ดน่ะ
แต่ว่าอยู่บ้านพ่ออยู่บ้านพ่อคือมาแห้งแต่ศูนย์สี่สี่ศูนย์เขาบ่ขายหรอ
บ่ขายกันยาละบ่ซื้อนี่บ่ซื้อนี่
อืม ผมอันผมไปบ้านพ่อไปพ่อเจ้าอยู่หันว่า เขาปิดแล้วดิ
เออแต่แต่อย่าแก้นะไม่ว่าบ่ซื้อ
โอ้พ่อบ่ซื้อมันบ่ศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่
มีมีแต่เก้าสี่ สี่แปด ศูนย์เจ็ด ยังติดน้ำมันแหลมเลย
เอาบนนี่สุ
นี่ว่าเป็นแค่น่ะ
เอาบนกระบนนี่ศูนย์เจ็ดบ่พ่อ
แน่แน่
โอ้แต่ว่าพ่อบ่ได้ผมเดี๋ยวผมเขียนลงใหม่ซั่น
บ่ บ่แม่น เขาจะเดี๋ยวเอ็มนี่จะว่าเพิ่มนั่นนั่นนี่เพิ่มไปว่าว่า
บ่เพิ่มรถพ่อบ่เป็นหยังมันกะเลขมันบ่หลายคู่แหมเพราะว่า
บนรางนี่บนรางนี่นี่ศูนย์เจ็ดนี่
โอ้ศูนย์เจ็ดนี่เป็นบนล่าง
แม่น
โอ้เพราะว่านี่อันนี้เลขมานํกันเลขบ่มานํกันเอามาจับใส่กันได้เนาะ
เออแต่ว่า
เออนี่
แต่ว่าที่ศูนย์ที่ศูนย์เดี๋ยวอ่อนแหละ
โอ้คันสี่สี่ศูนย์อ่อนติ
แม่น
อืม สี่ศูนย์อ่อนมันบ่หลายตัวดอกพ่อคันว่าพ่อว่าสี่ศูนย์อ่อนนี่แต่ว่า
มัน
นี่
ข้างบนสามตัว ตัวที่ตัวที่ตัดออกมา
ครับ
เออกันตัวนี้ก็เป็นหาตัวก็บ่ถึงหกตัวก็ถึงเก้าตัวหรอก
โอ้มันโอ้มันบ่หลายมันบ่หลายที่พ่อนี่เลขอันคันว่า
อ่าไม่ไหนได้เว้นเลยว่ะ
ครับ อันศูนย์เจ็ด
ที่รักสามตัวผมว่าที่สองที่เจ็ดเก้าสามว่า
ครับ
แต่ก็ไม่เพิ่มเออ ศูนย์เจ็ดนี่มันก็บ่น่าเกลียดที่ว่ามันศูนย์ที่แปดเก้านะ
แม่น แม่นพ่อ
เออ
อันศูนย์เจ็ด
คือคือจะจับแปดนะก็จะจับศูนย์ที่เก้านี่
อืมครับแต่ว่าศูนย์เจ็ดนี่พ่อให้เป็นบนล่างบ่
เนี่ยมันมันเขาบนเขาบนล่างได้เลย
โอ้ครับ
มันมันหามันหาไอ้ หาตำแหน่งแล้ว มันได้จังซั่นครับ เอางวดที่แล้วว่าได้ว่าได้ลงไอ้เลขไอ้คนละแถวนี่เนาะแม่นบ่
ลงอยู่อันอันพ่อลงคู่งวดได้เลขบ่มานำกัน
บ่บ่แม่น ไอ้แถวแถวย่างละหาตัวบ่ได้ลงเลยงวดที่แล้ว แม่นบ่สิวะ
ลงอยู่ลงคู่พ่อลงคู่งวดเด้
บ่งวดมันจะมีเฉพาะบนล่างนั่น มันจะมีไอ้ข้างบนหาหาสองศูนย์หนึ่งมา
ครับแม่นครับ
ข้างล่างศูนย์ที่แปดเก้า
แม่นครับเลขบ่มานำกัน
เออแต่ว่าตัว ไอ้ตัวเลขคนละแถวอยู่ บ่ได้ลง ที่ข้างบนมันสอง สองห้าเจ็ด แปดเก้า เขียนไว้ได้นี่เขียนไว้ได้นี่
อันตัวใดก็พ่อ
สองห้าเจ็ดแปดเก้า
เลขบ่มานำกันบ่
เดี๋ยวเราเอาเอาเดี๋ยวลงไปก่อนเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะอธิบายดูว่า
อะอันสองยังก็พ่อ
สองห้าเจ็ดแปดเก้า
สอง ห้า เจ็ด แปด เก้าครับ
ตอนนี้ตัวเหลือมันศูนย์สามสี่ไอ้ศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสี่หกคุณว่าตัวเหลือมัน
ตัวเลียจังไดครับ
ไอ้ตัวใต้มันเนี่ย ตัวใต้ตัวนี้เนี่ยเหลือจากแถวเหลือจากที่เขาลงไว้ไหม
ครับ ล่างบ่เนี่ย
มันจะเป็นโบราณเลยล่ะ
อืม
ต้องเขียนว่าลองเขียนอะไรใส่ด้วยศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามสี่หกลองเขียนอะไรใส่ด้วย
อืม ผมคือมันคือยังมันคือ อันผมเขียนใส่ใบเก่า
ผมว่าแม่นเขียนใส่ใบไม้เขาเบิ่งต่างหากนะไม่ต้องเขียนแค่นี้ไอ้ตัวนั่น
โอ้ ครับอัน เอฟ ซี ขีไล่ตาที่
แม่นแม่นก็ได้ก็ต้องว่าบ่ลงให้นั่นละบ่ลงให้ลงให้แค่ไอ้บนล่างก็คือ เอามันอยู่เนี่ยจับมันจับออกจากชุดนี้ ต้องเขียนเบิ้งซื่อก็ได้เขียนเบิ้งซื่อ
ครับ เดี๋ยวผมเขียนนั่นเขียนตัวนี้เขียนตัวนี้กัน สอง ห้า เจ็ด แปด เก้าอันนี้ผมเขียนสอง สองห้าเจ็ดแปดเก้าแล้วบาดนี้ก็เขียนเอียงก็พอหนึ่งบ่
ศูนย์หนึ่งสี่หก ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามสี่หก
ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่หกเนาะ
สามสามไม่ไปอีกตัวหนึ่ง
เอาสามก้อนบ่
เอาศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสี่หกเอาเอาอะไรตัวหาตัวไหน
ศู โอ้ ศูนย์ ศูนย์สามสี่เนาะพอเนาะ
หนึ่งหนึ่งเอาหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามสี่
แล้วละแล้วละห้าตัวเลยแล้วละห้าตัว
ครับแถวละห้าละพ่อนี่
เออนั่นแหละที่เรียก
บัดนี้ว่าจังใดพ่อบัดนี้
ว่า ศูนย์สามศูนย์สี่ สี่หกสี่หนึ่งมันอยู่ใต้ว่า
ครับ
เออมันน่ายาก
โอ้เลขมายากบ่นี่
แต่
ห่วยคือว่าจังสั่นเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ศูนย์สี่มักศูนย์สี่ก็มายาก
ว่ายาก ที่สามที่หกหกศูนย์หกหนึ่ง
โอ้เลขมายากบาดนี้แถอันแถวเทิงเนี่ยพ่ออันสองห้าเจ็ดแปดเก้านี่เด้
จับลงแถวใต้ จับลงแถวใต้ เลขล่างมันจะมันจะตัดศูนย์หกหนึ่ง
โอ้จับลงแถวใต้ แสดงว่านี่ คือเจ็ดห้าแปดห้านี่เก้าห้านี่ก็สิบ่มานำกันตัวนี้
ก็ ก็ในเรื่องมันมีโอกาสมากเลยแต่ว่ามันก็ไม่ไปมากหรอก
โอ้มันก็มีมันก็มีโอกาสมาแต่แต่มายาก
เออ ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ที่มากเลยล่ะ
โอ้ ข้างล่างนี่คือข้างล่างนี่คือสิบ่มาเลยเนาะ สองห้า สองห้าเจ็ดแปดเก้านี่
เจ็ดเก้า พูดไปแล้ว
เอา เอาผมสิซ่อมเบิ่ง เพราะว่า เพราะว่า อันเพราะว่าอันเลขอันอันเพราะว่าเลขอัน ตัวห้าเจ็ดนี่ก็เพิ่นให้หลายมาทุกหลายอาจารย์หลายสำนักนี่แหม่อัน นี่ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าแปดนี่เพิ่นให้มาหลายสำนักอะนะพ่อก็อยากถามเบิ่งว่ามันมานำกันได้บ่นะ
ก็ก็ไม่ยากหรอก
โอ้มายากคือวางสั่นเนาะบัดนี้เนาะ
มันจะลงเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์น่ะบนล่างอ่ะ
โอ้
บนล่างนะ
โอ้ขั้นบนล่างนี่บนล่างนี่มันสิมาลักษณะคือยัง
ที่สองผมบอกเลยล่ะบอกเลยล่ะ
อืม อ่ะขั้นมามันสิมา สี่เจ็ดจังสี่ติ
แม่นแม่นแม่นแต่ว่าที่ไอ้ที่ว่าจะจับไว้ที่เจ็ดเองเห็นป่ะ
แมนครับมีครับสี่เจ็ด
ที่สองที่สองนี่ของผลบ้าง
อันสี่สองอยู่อันสี่สองอยู่พ่อให้ล่างเด้
เออกันละมันมันมันอยู่บนว่าสอง มันก็จะยึดต้องกันเนี่ย
สอง สองอยู่บนบ่มีที่พ่อ
แม่นนี่แหละก็สองหัดเจ็ดแปดเก้า
เออแมนอยู่อันนี้อันนี้มีอยู่นี่อันที่เขียน
จับคุณไปจับคุณไปได้กันนะนะ
โอ้จับใส่กัน
เออเห็นว่าเก้าสามเห็นว่าเก้าสาม
เก้าสามโอ้เก้าสามนี่เห็นอยู่ครับนี่เก้าสามนี่
สามนี่มันมันลงล่าง
ครับ
เก้าสี่มันอยู่บน
โอ้เก้า
นี่
เก้า
เห็นว่า
ครับครับเก้า
คนละแถว
ครับเก้าสี่อยู่บนอยู่คนละแถวแม่นแม่นครับ
เออนี่แหละ เราเบิ่งไอ้เขียนอะไรเราเบิ่ง ก็เขียนลงนี่
บ่ครับบ่ได้เขียน
ผมยัง
บ่ครับบ่ได้เขียนลงครับ
บอกว่าเขียนลง มันหลายมันหลายอันแต่ว่าไล่ตาก็เลยบ่เขียนลง
อืมครับ
เอาไงแล้วก็ก็เบิ่งกันได้อยู่
กะที่แน่ๆนี่ก็คือ กะที่แน่ๆนี่ก็คือพ่อมาบาดนี้อันโค้งสุดท้ายนี่พ่อมาเน้น สี่เจ็ดเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดก็ต้องนี่แหละเออ
เออ
ก็คือที่เจ็ดเก้าสามนั่นแหละสองตัว
สี่ เอ่อกับเก้าสี่เจ็ดกับเก้าสามนี่ตัวเน้นมา ให้ว่าสรุปโค้งสุดท้าย บะ
ใช่ไหมก็คือก็บ่เปลี่ยน
ครับ
บ่เปลี่ยนเลข
โอ้บ่เปลี่ยนเลขกลับมาเพิ่มแน่แต่กลับมาเพิ่มแน่แต่ศูนย์เจ็ดบนล่างแล้วพ่อเนาะนี่
เออแม่นแต่แค่นั้นแหละสามารถศูนย์นะ ที่แรกมันจับที่ศูนย์มันมันมาแล้วมัน
มันมัน
ไปไง
มันอ่อน สี่ศูนย์มันอ่อนติ
อ่อน
อืม
บ่เอาเลยหรอก แต่เราอ่อนก็คือเอาเลยออกยานนะ
โอ้ โอ้ขั้นอ่อนนี่ก็ขั้นอ่อนนี่ก็คือบ่เอาเลย
บ่บ่ ก็คือจับแล้วก็แล้วไปบ่มีเปลี่ยนออกว่า เออ คือจับแล้วก็แล้วไปสิก็เดี๋ยวบ่ได้ก็ก็แล้วไปนะ
ครับ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอรอบด้วยครับเด้อ พ่อบ้านสวน โทรมา ให้ เพิ่มตัวเลขคู่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็กลับตัวไว้นำแน่ พ่อเพิ่นว่านี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่ให้เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อให้เป็นบนล่างเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ เพิ่มแค่ชุดเดียวตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง ส่วนเลขก็จับคู่กับตัวเก่าตัวเดิมบ่เปลี่ยนแปลงพี่น้อง แต่ระวังบ่แม่นระวังให้ให้ไปซื้อเด้อพี่น้องระวัง สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่พ่อเพิ่นว่าอ่อนพ่อเพิ่นสิบ่จัดเลยว่าซั่นอ่อนหลายว่าซั่นศูนย์สี่สี่ศูนย์ ก็มาเน้นตัวเดียวคู่เดียวคือเก่าก็คือ สี่แปด ก็มาเพิ่มตัวเลขก็คือศูนย์เจ็ดคู่เดียวหางเดียว ส่วนหานี่เป็นหลักร้อยได้อพี่น้องเด้อหาเป็นหลักร้อยนี่หลักร้อยห้านี่ พ่อเพิ่นเอามาใส่ห้า สี่แปด ส่วนล่างก็คือเก้าพี่น้อง เก้า สาม สี่สอง แล้วก็สี่เจ็ด เพราะว่ามันเน้นให้โค้งสุดท้ายนี่ก็คือสี่เจ็ดได้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งบ่มักก็ผ่านได้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อมันมันแข่งปังๆกันเอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม